BYD นะครับในงาน Motor Expo ต้องบอกว่ามีรถมากมายหลากหลาย segment ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะไฮไลท์คันนี้นะครับ BYD Sealion 7 คันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถในรูปแบบของรถอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจผ่าน 2 รุ่นย่อยของเขานะฮะสำหรับ BYD Sealion นะครับก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับในกลุ่ม C-SUV หรือว่ารถอเนกประสงค์นะครับที่เรียกว่ามีขนาดตัวถังแบบกลางๆครับในเรื่องของการทำตลาดเนี่ยก็ถือว่า BYD ทำการบ้านมาดีครับสำหรับ Sealion ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นรถที่เรียกว่ามีออปชันน่าสนใจนะครับก็มีทั้งในตัวของรุ่นพรีเมียม นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของขับ 2 แล้วก็ในตัวของ Sealion 7 ในรุ่นท็อปก็คือในตัว Performance นะครับจะเป็นรูปแบบของ All Wheel Drive ทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นเวอร์ชันนำเข้า CBU จากประเทศจีนนะครับในตัวของ Premium นะครับก็จะเป็นในรูปแบบสเปคมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยอยู่ที่ 567 กิโลเมตร นะครับแล้วก็top speed อยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในรุ่น Performance นะครับที่เป็นรูปแบบของ All Wheel Drive จะเป็นมอเตอร์คู่ 2 ตัวนะครับ 390 กิโลวัตต์นะครับ 530 แรงม้า แล้วก็รูปแบบของขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งของในตัว Performance นะครับขับ 4 จะอยู่ที่ 542 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ สำหรับ BYD นะครับต้องบอกว่าในงาน Motor Expo ครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีรถที่น่าสนใจหลากหลาย segment นะครับทั้งในตัวของ BYD Atto 3 นะครับในรูปแบบของรถยนต์อเนกประสงค์ แล้วก็เป็นเรียกว่ารุ่นที่ยอดนิยมด้วยนะครับสำหรับในบ้านเรา รวมไปถึงในตัวของ BYD Dolphin นะครับซึ่งเป็นอเนกประสงค์เช่นเดียวกันนะครับแต่เรียกว่ามีขนาดที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจสำหรับ BYD นะครับก็คือในตัวของ BYD Seal ซึ่งก็จะแตกต่างจากในตัว Atto 3 แล้วก็ในตัว Dolphin นะครับในความเป็น Premium Sport Sedan รวมไปถึงในตัวของ BYD Sealion 6 นะครับซึ่งเป็นรถในรูปแบบของ Plug-in Hybrid 5 ที่นั่ง BYD ในโมเดล M6 นะครับรถยนต์อเนกประสงค์ MPV ขนาด 6 ที่นั่ง รวมไปถึงในตัวของ BYD Shark 6 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรถกระบะ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจกับการทำตลาดในบ้านเรา ครับ
Love me, keeping me up, two cups of coffee. Baby, you make me feel so la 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 Lovely. I keep on running, no, I should've wanted. Ah, ah, ah.
DENZA ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์นะเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับก็เรียกว่าอยู่คู่กันกับแบรนด์ BYD นะครับแต่ DENZA ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่ายกระดับมีความ luxury น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะและอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือ DENZA D9 นะครับคันนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่ามาในรูปแบบของ MPV หรือว่ารถตู้อเนกประสงค์นะครับซึ่งเรียกว่าเป็น segment ที่น่าสนใจสำหรับเรียกว่ากลุ่มผู้ใช้รถ EV ในบ้านเราตอนนี้ครับ แบรนด์ DENZA นะครับก็ถือว่ามีรถที่เป็นรถพลังงานใหม่ นะครับแล้วก็มีความน่าสนใจเนี่ยถึง 3 โมเดลนะครับภายในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับ รถยนต์ที่จัดแสดงภายในบูธนะครับอย่างคันที่ผมพูดถึงก็คือในตัวของ DENZA D9 ก็เป็นเรียกว่ารถตู้อเนกประสงค์ในกลุ่มรถ MPV ในส่วนของกลุ่มพลังของ DENZA D9 นะครับก็จะมีทางเลือกทั้งในตัว Single Motor นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว 312 แรงม้า 360 นิวตันเมตรนะครับระยะทางในการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC อัตราเร่ง0ถึง100 ก็อยู่ภายใน 9.5 วินาที ส่วนในอีก 1 รุ่นที่น่าสนใจก็คือในรุ่น Dual Motor นะครับเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว 374 แรงม้า 470 นิวตันเมตร แบตเตอรี่นะฮะลิเธียมไอออนขนาด 103.36 กิโลวัตต์อาวชั่วโมงนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ ระยะทางวิ่งไกลสูงสุด 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ อันนี้ตามมาตรฐาน NEDC เช่นเดียวกัน ส่วนอัตราเร่งนะครับอยู่ที่0ถึง100เนี่ยภายใน 6.9 วินาที ก็เรียกว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจ นะครับในรูปแบบของรถตู้อเนกประสงค์ในบ้านเราครับ รวมไปถึงยังมีรถในตระกูล crossover อย่างในตัว DENZA N7 นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ crossover แล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวน่าสนใจในรูปแบบของรถอเนกประสงค์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งโมเดลก็คือ DENZA Z9 GT อันนี้จะเป็นรถ Hatchback นะครับทรงสปอร์ต แล้วก็มีความยกระดับให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วย
Sugar like yes, please, love is like candy.
ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับบูธ BYD นะครับในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะฮะทั้งในส่วนของ BYD เอง แล้วก็ในส่วนของ DENZA นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะคันนี้ครับ BYD Shark 6 เนี่ยต้องถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะที่เขาจอดบนเวที แล้วก็เรียกความสนใจจากผู้ที่เข้าชมงานได้เป็นอย่างดีครับ
Got my hands on you, see everything I wanted. Sugar like yes, please, love is like candy.